ไปดีพี่น้องวันนี้ห้าสิบไปยุ่งหมอหยังเด็ก
อยู่ ห้องหมอแข็ง
น้ำเด้อน้ำดื่ม
เอาน้ำเด้ อ
คนขายน้ำก็งามงาม เอาน้ำแน่เด้อเอาน้ำแน่เด้อ เอาลูกขนมไหนแล้วบ่เออลูกไหนแน่
แม่น้ำเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางการ
นี่น้องกระซ้อนแล้วก็ เอื่อยคนงาม เอื่อยคนงาม ใจบุญแล้วก็สาวคู่น้อยสบายดี
สาวกูเนาะ
ถือว่าเฮาได้ซอยเขาประหยัดเขาขาบหนึ่งพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเบิร์ดสุขุสุคนมาพบกับตาดำสาวลาวไต่วาสันวาสันบ่ทันได้ท่าสีศพซ้ำมื้อนี้สิพาพี่น้องหัน
โอเค เออ
ไปเฮ็ดภารกิจพี่น้องแบ่งปันน้ำใจพี่น้องเอ่ยอยู่ที่ห้องหมอแข้งสิขับรถไปนำเด้อเพราะว่ามันเกินเวลานัดกับเพิ่นแล้ว
เอาแก๊สไปดีนั่นเลย
ว่าซั่นซะเออเนี่ย โอ้ยรถกันซ้ำสีแดงออก พี่น้องระวังถือกันนั้นแม่เด้อ
ได้ได้
มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปแบ่งปันน้ำใจพี่น้องอยู่ที่ห้องหมอแขวงจำปาสักเมืองปากเซ่ลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะแบ่งปันน้ำใจให้คนเจ็บแล้วก็ญาติอีหยังที่เพิ่นอยู่ในห้องหมอหั่นแหละพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพากันไปขายเครื่องมีข้าวเปียกมีน้ำมีขนมพี่น้องเนาะแล้วก็ทีมงานของเฮามื้อนี้น้องอาเล็กแล้วก็น้องแนม
แหนมเด้
แมนไปพุ่นแน่เอออาภาคลูกภาค
เออปิ้นไม่พี่พอ ฮัลโหลสวัสดีพี่น้องวันนี้ห้าสิบไปยุ่งหมอหยังเด็ก
สบายดี อยู่ ห้องหมอแข็ง
หมอแขวงแขวง
แข็ง
เออหมอแขวง
แหวง
โอ้รถคาราวานดิ
แข็ง โอ้
บ่ทัน <laughs> เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวยังอีกขั้นหนึ่งโอเคทันอยู่
เออมือเฮากะ
วันนี้ฉันสวยสะพรึง
มือสั้นวันดีเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแล้วสาวๆมันบ่ทันอะไรทางกัน
มันอันนั้นมันติ่งฮะมันอันนั้นก็คือเอามันจึงเออ
โอเค โอ้รถนอนนะฮะ
แมนพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปซื้อน้ำก็นอกพี่น้องขนมก็เรียบร้อยแล้วเฮ็ดอยู่ทางหลังพุ่น
แม่นเนี่ยพี่น้อง
ได้ประมาณสองร้อยหอดบ่ฮัมเออเขาน่าจะได้อยู่
เมื่อคืนนี้อีเมลเราจะนอนสองโมงพี่น้อง
เออสมาพยานเฮียเทเดโนฟังสันเฮยบัดตอนขี่รถลง
บ่อะไรอยู่อะคอยเอาไว้ดีอยู่ ได้อยู่
ขี่รถลงข่อยนี่เฮ้ย
เออระวังได้เนาะ
ได้
ไปไปเจอกันอยู่ที่อันนั้นเนาะ
โอเค อยู่
ห้องหมอเนาะพี่น้อง
โอเค
เออ เฮามีน้ำดื่มมีขนมเนาะพี่น้องเนาะ โอเค
โอเค
เดี๋ยวปิดอันนั้นโหลดก่อนฟ้าวลาย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะ โอเคบอ แมน ไหลแมงวันไหลแมงวัน ช่วงนี้คนเจ็บหลายบ่ท่านหมอ
แม่นแม่นหลายอยู่
หลายเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาให้การสนับสนุน
โดย ขอบใจท่านหมอมาต้อนรับเด้
เออให้ร่ำรวยเด้อเฮงๆเจ้าขอบใจหลายๆ
อ โดยเป็นกำลังใจให้ท่านหมอคือกัน <laughs> อยู่ห้องหมอแข็งเด้อพี่น้องจำปาสักพี่น้องเมืองปากเซเด้อแดนลาวใต้พี่น้องสบายดีเด้อท่านหมอสบายดีมีนี้มีลูกค้ามาถาหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็สิถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนแล้วก็เริ่มแบ่งปันน้ำใจเนาะผู้เล็กผู้น้อยว่าซั่นซะทางนี้ก็ขายดีดีมาขายจักโมงแหละ
มาบางยานี่
มาแต่สิบโมงหวยสิได้เมื่อได้นี่เนาะแม่น
เอาวอจักจอก
โอ้ยเอาเอาโหลดเอาโหลดเนาะอันนี้ขายให้ท่านหมอท่านหมอก็ซื้อได้เด้อแพทย์ก็ซื้อได้ผู้ใดทุกคนอยู่ในนี่ซื้อได้เบิดผู้ผู้ใดรอนี่เอาแพงๆแล้วเนาะเอาจักจอกห้าสิบเป็นแพทย์บ่
โดย เป็นนักศึกษา
เป็นนักศึกษามาเรียน
แม่น
ลงฝึกงานบ่อ๋ออยู่บ้านใด
โดย ข้อยอยู่ปากช่อง
ปากซองเด้น้องเด้อยู่ไส
อยู่สาละวัน
โอ้สารวันเขาว่าคนมาเป็นเฮียนสายแพทย์สายหมอนี่แม่นคนบ่ย้านได้พี่น้องแม่นบ่น้องสาวน่าเห็นบ่อายแล้วหนึ่งอ่ะขอมันๆปังๆพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อเนาะเอาบุญนำกันพี่น้องทีมงานเฮาเบิดนั่นล่ะว่าซั่นซะพี่น้องมื้อนี้มีข้าวเปียกมีน้ำเต้าหู้แล้วก็มีน้ำดื่มมีขนมเค้กกล้วยเนาะแล้วก็มีข้าวเปียกข้าวเปียก <laughs> ขออนุญาตพี่น้องมาถ่ายบ่ทันเนาะเกิดเหตุอันอันนั้นน้อยหนึ่งพี่น้องว่าซั่นซะ
หม้อเขาตลาดเขาพากันมาเฮ็ดโรงทานอยู่บ่แม่นเฮ็ดโรงทานดอกเขาเอิ้นว่ามาย้ายขนม
ขายขนม <laughs> โอเค คือคนหลายแห่งลูกค้า ซึ่ง
เออแบ่งปันน้ำใจเอา เราทำจะก่อนเขาจะทำให้ เอาโหลดเอาโหลดผู้ละสองก่อนเออผู้ละก่อนปันกัน
ปั่นให้ทั่วถึง ปั่นให้ทั่วถึงกันเอาน้ำน้ำในเด้อ
โอ้ขนมเอาเลย
อืม
ขนมขนม
คนหลายแห่งทุกคน
ถือไปเลยค่ะเอาน้ำในเด้อเอาน้ำในเด้อเอาลูกขนมไหนแล้วบ่ได้แล้วโดย
เรียกพวกโตเด้อ
เอ
โอเค
เอาเด้อไอ้ บางที่บ่กล้าไปนะ เพราะว่าผู้ผู้กำลังปันทรงขึ้นเนาะผู้กำน้ำตาลร้ายเพราะว่ามาเพิ่มน้ำตาลอีกเนาะเพราะว่า
แตกแตก
พ่อบอกอันหนึ่ง
ว่าเขาจับจับหลาย
เอาบ่เอาบ่เอา เออ
จับจับหลาย
โอเค
ขนมใหม่ซื้อซอยเนี่ย เอาเด้อขนม เอาบ่เอื่อยเอาดอกบ่ไหนดอกบ่ สงสัยเรางดน้ำตาลและนี่พี่น้องไปบางทีย่างหน้า ผู้ใดยังบ่ทันได้หนัง โอ้ แล้วมาสื่อหันคอยจนด้วยได้สื่อแบบนี้
ไปให้น้องนะ
เอาให้น้องๆนั่งแน่ ได้ละบ่เอานี่เด้ผู้นี้ยังบ่ทันได้
นี่
อันนี้ให้พวกย่างขึ้น
น้องน้องเอาขนมห่อกะเอาเอาหนัง
เอาเต้าหู้แลกกันดิ
ได้
แมนแมนมาเอาได้
เอาบ่
ว่าสั่น
แสบ
เบิ่งเบิ่งไก่ซี่เบิ่ง
ซาพี่น้องเออซีเมืองน้ำเต้าหู้แสบบ่แสบแสบแสบ
ซีมซีม เอาบ่เอื่อย บ่น้ำกันบ่
บ่เอ่ยงวนน้ำตาลโอ้โบแมนเดี๋ยวบ่ทันอยาก พี่น้องเอ้ยเอาเด้อได้ละบ่ขนมได้ละบ่โอเคท่านหมอได้ได้ละบ่
นี่ทงบ่น่ะ
เอาเด้อแม่เด้อ ไผ
พี่เอ๋ย
พี่เอ้ยบุญโอ้มาสันเนาะ โดยโดย ขายดีเนาะ
ขายดีขายดี
คือการตั้งแต่สีเข็มสีอ่อนโดย
ไว้เอาออกจาก
ผู้ใดผู้ใดยังพันไหนมาเอาเด้อได้แล้วบ่ผู้นั่งอยู่หัน
ท่านใด
นี่นี่ได้เจ้าก็บ่ทันไรเจ้าทาเอาน้ำลัง
แก
เออมาสันซามื้อนี้ทีมงานเฮากะมาแบ่งปันน้ำใจเด้อว่าสันซาเนาะผู้เด็กผู้น้อยเนาะน้ำในไฟพื้นแบ่งปันน้ำใจขนมข้าวต้มพี่น้องว่าสันซา
เอาไว้ทันหมอจังอัน
แม่นรวมละร่วมร่วมละพื้นพี่น้องเนาะมีทีมงานเฮาน้องเกสรสบายดี
สบายดี
น้องเกสรแล้วก็ เอื่อยคนงามเอื่อยคนงามใจบุญแล้วก็สาวคู่น้อยสบายดีผู้นี้เป็นผู้ใดหันคนขับรถ
ฮัลโหล สาวกูหน่อย ตาแก่ตาแก่
มาขนมขนมเนาะ
ไปซื้อมามามา
แล้วก็เอื่อยคนงามเฮาเลยอยู่ทางหลังเด้อแม
ก็ยืนสูงแม่ครัวแม่ค่รัว
นทีมงานเฮานี่แหละเอาบุญน้ำกันพี่น้องมื้อหน้ามาอีกเนาะ
ครัวละ มามามา
นะมื้อหน้ามาอีกว่าสันสา
มาอีกบ่ เวลาต้มกระเปียแซ่บๆมาก
มื้อนี้เฮาเฮ็ดอีหยังหันเอื่อย
ข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอดแน่ลืมเปิดเบิง
กับข้าวเด้อครับ
ข้าวหมูทอดเนาะพี่น้องมาเด้อมานี่ย่างน้ำ น้ำเอาน้ำเด้อ
เด้อน้ำเบิดเบิดเด้อ
น้ำเด้อน้ำดื่ม
เอาน้ำเด้อ
คนขายน้ำก็งามงาม เอาน้ำเด้อเอาน้ำเอาไปกินเอาไปกิน
เบิดเด้อลูกขนม
อืม
เฮงๆปัง
อ่ะ มาเด้อ
น้ำดื่มยังหลายอยู่เด้อ
น้ำดื่มเด้อน้ำน้ำขายน้ำพี่น้อง
น้ำแนวนี้แหละสำคัญน้ำน้ำหวานน่ะบ่ปานใดแล้วน้ำอันนี้
แม่ค่ะเองนี่ก็หิวคือกันนี่
เอาเลย
แม่ค่ะเองก็อยากกินน้ำ
ค่ะก็งามๆให้กัน
โดย
แม่นเดี๋ยวไปรำบ่ได้นอนมันจะคืนนี่ค่ะเอง
ที่จริงหัน
คันเฮา
แป้งแป้งย่างๆอยู่เด้อขนมย่างๆแต่ว่า
เขาเอาให้สมาชิกเอาไปแหละสองกล่อง
อัน มีแต่เหตุ บ่
บ่เป็นหยัง
ไว้สองโมงเมื่อคืนนี่
ดีใจส้มเซ้ยเด้อ
แม่นมีแต่ว่ามื้อหน้าเฮาเอาไปอีกบอลใหม่เนาะ
คันคันว่าเฮาอยากมีข้าวเปียกคันเฮาอยากมีข้าวเปียกหั้นเฮาเฮ็ดเป็นถุงมาโลดให้มาโลดโลดเพราะข้าวเปียกพวกคนเจ็บก็ได้กินดี
เฮ็ดข้าวเปียกเขาบ่
เอออันนี้เป็นพี่น้อง แม่ข้าวเปียกข้าวแล้วเฮาเฮาเฮ็ดแบบว่าใส่ครบมาบ่โลดเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเห็นบ่มื้อเช้านี่โรงงานนี่ก็จะมีข้าวเปียก
นี่นะ
ได้แล้ววะอีนะได้แล้ววะ
จะนัว
ข้าว
อะไรทุกคนว่าเอาว่าจะนัว
แล้วก็ได้กิน
เมืองนาเมืองนา
ว่าสันสา
ว่าสันสา
ท่านโมบอกว่ามื้อหน้าหันข้าวเปียกหันเฮ็ดข้าวเปียกเขาเอาเป็นทงเป็นท
ข้าวเปียกข้าวให้เป็นถุงมา
บ่เนี่ยมันมันมันประหยัดแบบ
งมา เนาะ ว่าสันสาเดี๋ยวจัดไป
แม่น
สามขวดไหล
เอาเลยค่ะ
อยากได้
ร้อยล้านจ่ายเงินสดมาเลย
เย่
แม่เท่าตอบ
ขนมไปใหญ่ของเรียนเด็กคน
จอบบำนาญแล้วจอบบำนาญแล้ว
แม่เราบอกว่าให้ถือเลขลอยล้านเด้อระวังเออ
น้ำคนเจ็บกินบ่ได้
ขาดขาดแต่หน้าอ่ะ
ทันตี
ท่านแต่นา
เป็นหยังน้ำ
กับบ่เป็นหยังกับบ่เป็นหยัง
แต่เธอกัน
ขาดน้ำแฮงบ่ได้ต่อร่างกายน้ำสำคัญกว่าอาหาร
แมนทานน้ำสำคัญทานหมอเพิ่นว่า
แม่นน้ำเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้อ
หนังที่หาเปอร์เซ็นต์
ของร่างกาย
หูละบ่กินน้ำหลายๆน้ำหยังล่ะ
อยู่แล้ว
อย่างที่เฮาหิวเฮาหิวข้าวเฮาทนได้แต่หิวน้ำทนบ่ได้
อุ้ยมาแต่จังโมง
แต่บ่น้ำดื่มมา
สิบโมง
เอาเด้อมาเด้อ
น้องป่า
เอายังลูกล่ะ
ปุ้งอะไรกัน
บ่ละบ่
เบิดเลย
นุ่มๆทางนั้นได้ละบ่น้ำ
มาเด้อมาเอาน้ำเด้อ
เอาน้ำ
ไรตาหนาว
ถ้าน้ำ
รัตนา
ไปเลยจ้า ได้แล้วบ่อ่ะ
เลย
โอ้ยมาเด้อพูดพูดสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจท่านหมอเด้อที่ตอนหับเนาะเป็นอีสังพระเจ้าเอิญเป็นสะพานบุญในเฮาคือการสาธุ
เจ้า ฮักเจ้าเขาเขาขอบใจคือกันเด้อนำทีมงานอิหยังเกาะ
ทีมงานสาวลาวใต้
สาวลาวใต้เนาะโอ้ยทั้งงามแล้วก็ทั้งใจดีแล้วก็ขอให้แบบว่าสร้างให้เกิดให้มีความเจริญรุ่งเรืองในในอ่าการซื้อการขายเนาะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอ่าโอเคเอาก็ขอบใจเด้อ
คนงาม สาธุ โดยขอบใจได้หลายท่านหมอเอาขอให้สุขภาพแข็งแรง
เออ เจ้า เช่นกันเช่นกัน
เบิ่งคนเจ็บคนป่วยก็ให้เศร้าเบิดทุกคนผู้ใดมาปินมาปัวอยู่นี่เนาะสาธุขอบใจได้หลายท่านหมอโดยเดี๋ยวให้ท่านหมอเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะเดี๋ยวเฮาก็มายิ้มกันน้อยหนึ่งสุกอุราสุกอุรา
เอาสาธุโอเค เจ้า
หมอเราไปแล้ว
เออโอเคส่วนที่เหลือก็ให้ท่านหมอเนาะโอเคยกให้ท่านหมอผู้ใดยังว่าท่านไหนน้ำมาเด้อมาเอาน้ำกินเด้อแม่ใหญ่เด้อเอาน้ำดื่มโอเคว่าสันสาเนาะมาเด้อพอมาเอาน้ำเด้อเอาน้ำเอาเด้อสองคนก็เอาสามคนก็เอาพอแม่นอืมพอพ่ออยู่บ้านใดพ่ออนุญาตสัมผัสอยู่บ้านใดเนาะ
อยู่พุ่นแหล้วอยู่เอ่อหนองบัวลินจีทางเขาวัดมืออีกที่
ไปทางไหนวะทางจำปาสักบ่
บ่ทางเออทางเขาจะมาสร้างแหละมันก็เมื่อรอนตลาดนี่
ทางจำปาสักโอ้ไปทางนอนตลาดผู้ใดเป็นหยังมาห้องหมอ
ว่าลูกหันมาปาดมันเป็น
อืม
มันเป็นกระเพาะกระเพาะซอด
เป็นกระเพาะซอดกินเพชรกินเหล้ากินเบียร์บ่
จักเพิ่นแหละตะกี้แตะก่อนนะผู้บ่าวก็บ่จักนำเพิ่นแหละบ่จัก้
โอ ว่าสันหมอขอให้เศร้าไว้ๆเด้อ
เออเออ
ว่าสันซาเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะกินน้ำเด้อพ่อเด้อ
เออเออ
เออห่วยสิสัมผัสคนรอก่อนคนรอมาฟังพี่มาจะมาเห็นหยังอยู่นี่ขออนุญาตสัมผัส
เบิ่งคนเจ็บ
พี่น้องบ่หรือเมียบ่สำบาย
ลูกหลาน หลาน
ลูกหลานเพิ่นเป็นหยัง
ไฟ ไฟ อั่น ช็อต
ไฟสอดขอให้เศร้าเด้อมาเอาน้ำอ้าย
อา
ไปเอาน้ำกินอ้ายไปเอาน้ำโอ้คือเมาคักแท้เนาะบ้าอีไม่สั่งมาเบิ่งคนเจ็บหรือมาจัง่ไดแม่น
หลายคน แม นไอ้หลานถูกไฟช็อตเมื่อวานนี่เด้
ได้กินอยู่บ่ขนมหั่น
บ่
บ่ได้กินนานมาบ่ทานเนาะมื้อหน้าเด้อ
โดยขอบใจเป็นหยัง
เออเป็นกำลังใจให้บาสันซาโอ้ยทีมงานคนสวยเนาะปิดถ่ายเนาะบานนี้พี่น้องขอขอบโมขอบใจขอขอบโมขอบใจทีมงานเฮาเบิดสุขุสุคนเนาะว่าสันซากะขอขอบใจเอื้อยที่ส่วนมาแบ่งปันน้ำใจเด้อทุกคนมื้อหน้าเฮาสิมาอีกมื้อหน้าสิเฮ็ดหยังเนาะผัดเผ็ดกบบ่เออเอาหยังทอดเอียนโอ้บ่
อ๋อถอดเย็นมากินกินแต่ถอดงู
ถอดงูถอดงูสิงเสากูหน่อยว่าพี่น้องว่าซั่นซะเออเดี๋ยวเข้าไปโอเคแบ่งปันเป็นกำลังใจให้ท่านหมอเด้อเออขออนุญาตถามห้องหมอเฮาหันเดี๋ยวนี้ยังมีรักษาอันที่ว่าเสียเสียเงินแบบประหยัดแบบแนวทางใดแน่แนะนำคนเจ็บหันนะ
แต่ว่าช่วงนี้หั้นแม่นเราปรับดัดโรงหมอใหม่ก็แม่นสำหรับ ปปส. เนาะ ใช้ อ่า
โดย
ใช้ อั่น กองทุนหรือใช้สำมะโนนี่แม่นเสีย
โดย
เสียสมทบ
เสียสมทบ
แม่นสมทบก็แม่นสาม เอิ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นโรงหมอ เพราะว่ายาที่บ่กวมในสามสิบเปอร์เซ็นต์แม่นเรา อ่า พี่น้องคนเจ็บต้องได้
โดยโดย
ชำระเองเนาะ
อืม
ก็เพิ่นก็มีแต่ แต่ส่ำนั้น เหลือนั้นก็เป็น อปส อปล ก็แม่นของ อ่า ภาคและรัฐ
อื
ตัวนั้นเนาะ แต่ว่าที่ว่ามีนโยบาย
มโดยโดย
อ่า สำหรับว่ากองทุนก็มีแต่ กปส ที่เพิ่นใช้อันนั้นเสียสมทบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นโรงหมอรับผิดชอบ
โดย
เนาะโดย
ขอบใจหลายๆเนาะ
ก็ลดผ่อนไปหลายเติบอยู่ตอนนี้
ลดผ่อนไปหลายอยู่เนาะ
แม่น เพราะว่าโรงหมอเราก็เป็นโรงหมอใหญ่ล่ะ
แม่น
คนจำนวนคนหลาย
โดย
เนาะ โดย
ว่าซั่นซะเนาะโดยขอบใจเด้อที่ให้ข้อมูลท่านหมอ
ส่ำนี้ส่ำนั้นแหละ ขอบใจคือกันเจ้า เจ้า
มาเก็บรูปภาพรวมอยู่นี่แน่
เออ
ยืนสาวๆเฮามาขอในภาพหนึ่งเนาะ ก่อนกลับว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้ตาดำก็สิมาแจ้ง อ่า ข้อผิดพลาดน้อยหนึ่งเนาะ จากท่านผู้ชมที่ได้รับชมอยู่ แล้วก็ เอฟ ซี เฮา เนื่องจากว่า อ่า เกิดเวลา เวลานัดกันนั่นผิดพลาดเนาะทุกคนเนาะ ผิดพลาดก็คือว่านัดกันหั้น สิบโมงสามสิบนาทีเนาะ แล้วบัดนี้มื้อนี้นี่ฝนน่ะมันตกแรง ตกแรงอีหลีตั้งแต่เช้า เราก็เช้าหว่างเก้าโมง ทุกคนก็ฝนตกแต่เช้าหั้นนะ แล้วก็พากันไปนอนต่อเนาะ นอนต่อแล้วก็เลยเฮ็ดให้ผู้หนึ่งตื่นสาย ผู้หนึ่งตรงเวลาจั่งซี้นะ ก็เลยเกิดข้อผิดพลาดแล้วบัดนี้ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกหั้นเพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกหั้นเพิ่นมาก่อน ฝ่ายแม่ครัวเฮ็ดข้าวเปียก บัดนี้มาหลังจากที่มาก่อนแล้วบัดนี้ คนเจ็บแล้วก็ญาติคนเจ็บที่อยู่หั้นหั้นนะ เขาเจ้าหิวก่อนก็เลยว่าขายก่อนเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็มีแต่ข้าวกล่อง ยังข้าวกล่องเนาะ ที่เป็นกล่องหั้นแม่นข้าวกล่องเสริมเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีขนมเค้กกล้วยเฮาเป็นสองร้อยกว่าก้อนเนี่ย สองร้อยปลายได้บ่อเล็กเนาะ สองร้อยปลายก้อน ขายดีดีเนาะ แล้วก็น้ำดื่มอีกพี่น้อง สองร้อยสี่สิบขวดเนาะ ก็อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิแจ้งอีกรอบหน้าสิมาอีก เพราะว่าท่านหมอหั้นเพิ่นแนะนำว่า อั่น เป็นไปได้ก็แบบว่าอยากให้มีมาทุกมื้อหรือว่าบ่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้หั้นนะ ทางอันตาดำก็เลยแบบเผอิญมื้อคืนนี้นอนบ่ เอ่อ หิวนอนพี่น้อง มันบ่ไหวหั้นนะ มัน จนตีสองเนาะ ก็เลยว่าอะ เครื่องเฮ็ดขนมหั้นยังยังอยู่ ก็เลยว่าปะไว้รอบหน้า รอบหน้าสิไปเฮ็ดมาใหม่เนาะ มีแต่ว่ารอบหน้ามีแต่เราเสริมน้ำดื่มเข้าซื่อซื่อเนาะ มาแจกน้ำดื่ม หรือว่าอยากเฮ็ดอิหยังเพิ่มตาดำก็สิแจ้ง แล้วก็ขอขอบใจเด้อ คนรักและคนแพงพี่น้อง แล้วก็เบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทีมงานเอื้อยปุ๋ย ทีมงานน้องเกสรเพิ่น อ่า ได้ชวนตาดำมาร่วมเนาะ แล้วก็ อ่า ทางตาดำเองหั้นก็มี อ่า อ้ายรักอยู่จากจังหวัด อ่า ชลบุรีเนาะ เพิ่นร่วมนำ แล้วก็มีน้องสาวรักแพงเจ้าของแบรนด์นารีเนาะ อยู่ปากเซเราเพิ่นร่วมนำ แล้วก็มีตาดำเอง แล้วก็มีน้อมแหนมเนาะ ร่วมกันเนาะพี่น้อง ผู้ละเล็กละน้อยว่าซั่นซะ มื้อหน้าเดี๋ยวตาดำสิพามาแบ่งปันใหม่ ผู้ใดอยากร่วมก็สามารถทักเข้ามาทาง Facebook ตาดำสาวลาวใต้ได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตาดำก็อ่าขอขอบมุกขอบใจสำหรับท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้คนเจ็บแล้วก็ญาติคนเจ็บที่มาเบิ่งเนาะเราก็พอได้แบ่งปันให้เขา อาหารที่แบบว่าเราจะเอามารอบหน้าเป็นอิหยังก็มีแต่สิแจ้งใหม่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจว่าซั่นซะได้แบ่งได้ปันความสุขเล็กๆน้อยๆได้ให้เขากินอิ่มท้องน้อยหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้องพอได้แบ่งเบาภาระเออซื้อข้าวให้เขาคาบหนึ่งแบ่งเบาภาระซื้อน้ำให้เขาคาบหนึ่งของกินหลิ้นคาบหนึ่งก็ประหยัดไปหลายเติบสำหรับอ่าหลายๆคนก็อาจสิแบบว่าอ่าเงินห้าสิบพันสมมุติว่าคาบหนึ่งห้าสิบพันเนาะก็อาจสิน้อยแต่ว่าบางทีสำหรับคนที่เขาบ่มีหรือว่าคือจั่งเราจั่งซี้ก็ถือว่ามันหลายเดะถือว่าเราได้ช่วยเขาประหยัดข้าวคาบหนึ่งพี่น้องเนาะสำหรับการค่าใช้จ่ายการซื้อช่วยญาติพี่น้องผู้ที่ได้มารักษาคนเจ็บคนป่วยว่าซั้นซะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เด้อให้ส่วงให้หายให้เซาเนาะแล้วเราสิมาเติมกำลังใจให้เอ่อพี่น้องเราอีกให้คนรักคนแพงกัลยาณมิตรเพื่อนร่วมโลกเราอีกรอบใหม่พี่น้องตาดำก็สิไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้องลาก่อน